ในวันที่ 10 เมษายน ปี 67 เวลา 14 นาฬิกา ทีม DE ตำรวจไซเบอร์ทำการทลาย 9 เครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ที่มีชื่อว่า หวยแลนด์ ซึ่งได้ยึดทรัพย์สินมูลค่าเกิน 500 ล้านบาท และควบคุมการเงินหมุนเวียนได้ถึง 5,000 ล้านบาทต่อปีผู้รับผิดชอบด้านสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี บชสอท ณ กองบัญชาการตำรวจเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีได้รวมกันเข้าแถลงข่าวปฏิบัติการ Operation Cyber Strike ซึ่งมีการทำลาย 9 เครือข่ายหวยแลนด์ .net พบว่ามียอดเงินหมุนเวียนเกิน 5,000 ล้านบาทต่อปี พลตำรวจโทวรวัฒน์ได้กล่าวว่าการสืบสวนพบว่ามีผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับการเล่นพนันออนไลน์ผ่านเว็บไซต์หวยแลนด์ในจำนวน 9 เครือข่ายเช่น JV JV Plus J1000 LH69 แรชเว หวยแลนด์ เครี899 แลนแทง88 และโฮอี1 Plus ซึ่งมีการเปิดให้เล่นพนันต่างๆ ซึ่งส่งผลให้ต้องดำเนินการอนุมัติหมายค้นศาลอาญาและเข้าตรวจค้นเป้าหมาย 17 จุดทั่วประเทศ นายประเสริฐระบุว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งหวังในการปราบปรามการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างจริงจังและจำเป็นต้องดำเนินคดีทั้งเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเว็บไซต์หรือผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ซึ่งกระทรวงจะเร่งปิดให้มากที่สุดรวมถึงการปิดเว็บพนันอีก 7,612 URL ในช่วงวันที่ 1-9 เมษายนที่ผ่านมา พลตำรวจเอกกิตรัตน์ยังเสนอว่าการจับกุมครั้งนี้เป็นความสำเร็จของตำรวจไซเบอร์ที่สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วและเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการปราบปรามการอาชญากรรมทางเทคโนโลยีอย่างเข้มงวดโดยให้ความสำคัญกับการดำเนินการทั้งโครงสร้างและต้องทำงานอย่างรวดเร็วในทุกคดีที่เกี่ยวข้อง